Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการชาโตอินทาวน์รัชดา 20 คอนโดใกล้รถไฟฟ้า MRT สุทธิสารประมาณ 230 เมตร มีพื้นที่การใช้สอยภายในห้องอย่างดี ตรงกลางอาคารทำให้บริเวณทางเดินส่วนกลางได้รับแสงธรรมชาติ ขนาดพื้นที่ 31.94 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการชาโตอินทาวน์รัชดา 20 โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้ายูเนียนมอลล์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนลาดพร้าวประมาณ 2.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ขับตรงไปอีก 1.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัชดาภิเษก 20 แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าสู่ซอยรุ่งเรือง จากนั้นขับตรงไปจนสุดซอย แล้วเลี้ยวขวา ขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.